โอ้ย เปิดแล้วก็ปิด ได้เวลาจะปิดร้านอีกแล้ว ช่างคนไปไหนหมดน่ะ คนไปไหนหมดเนี่ยเฮ้อ คนเงียบเหงาเพราะว่าเขาเก็งเลขหรือว่าอะไรกันนะ สงสัยจะเก็งเลขกันแน่เลยอ่ะ เงียบเหงาเศร้าซึมมากเลยวันๆหนึ่ง โอ้ บรรยากาศอย่างนี้เนาะ ฝนก็จะตกอีกแล้วเนี่ย เพิ่งหยุดไปเอง ปล่อยๆมาอีกแล้ว บรรยากาศเงียบเหงาเศร้าซึมเนาะ ดูไม่มีคน สงสัยคนจะไปหาเลขกันหรือไง ใกล้ถึงวันออกเลขแล้ว เงียบเหงามากเลย ดูสิ สุดๆ ฝนตกด้วยนะคะ เนี่ย ปล่อยๆ แต่ไม่น่าแรงล่ะ ช่วงนี้ช่างเปื่อยนะคะ เลยไม่ได้ทำคลิปเลย <laughs> ช่างเปื่อย ช่างเปื่อยเลยไม่มีนักแสดงนำ นักแสดงนำเขาเปื่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ก็พักผ่อนก่อน ลงคลิปพูดคุยเรื่อยเปื่อย ทักทายไปก่อนเนาะ รีวิวร้านไปในตัวด้วย อันนี้ ช่างใหญ่เขาก็เดินคุมเดินดูร้าน ปัดฝุ่นร้านด้วยนะช่าง ปัดฝุ่นร้านด้วย บรรยากาศเงียบเหงามากเลยค่ะ คนไม่รู้หายไปไหนหมด ไปเก็งเลขกันหมดมั้ง ใกล้ละ ใกล้วันออกละเชียบอันนี้ใกล้จะปิดร้านจะปิดร้านแล้วนะคะ เงียบมากเลย บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ช่างป่วยค่ะ ก็จะลงคลิปเก่าไปก่อนเนาะ ทักทายแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ